สวัสดีค่ะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตล้อเทิร์นล้อเข้ามาใหม่นะคะ เป็นล้อมือสองนะคะ เป็นล้อมือสองมีทุกสภาพเลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,900 เหมือนเดิมนะคะ ร้านพูลลูนยางแตกล้อแม็กซิ่งราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,900 ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,900 นะคะ ใครมีล้อเดิม ล้อซิ่ง ล้อแต่งแบบไหนรับเทิร์นทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาจากที่แจ้งลดไปอีกนะคะ เทิร์นล้อราคาจากที่แจ้งจะลดไปอีกนะคะ มาเริ่มที่ชุดแรกเลย ใครหามั้งคะ RTG Lenso นะคะ ชุดนี้ RTG Lenso งานเลนโซ่แท้เลยนะคะ ขอบ 20 ใบพัด RTG นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 12,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ 15,000 18,000 ไม่ขายนะคะ ชุดนี้ขายเพียง 12,500 บาท RTG งานเลนโซ่แท้ขอบ 20 มาพร้อมกับยางวูเวอรีน 265 50 20 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ล้อมีตำหนิแค่1จุด มีรอยแค่1จุดเท่านั้นค่ะ วงอื่นสภาพสวยนะคะ สภาพสวยเลย RTG เลนโซ่แท้นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 12,500 บาทค่ะ 12,500 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพามาดูชุด 6,900 บ้างดีกว่า ชุดนี้เป็นแม็ก RPF1 นะคะ RPF1 ใส่รถ6รูตัวเตี้ยนะคะ ยางหน้า 235 4 40 18 ยางหลัง 255 35 18 นะคะ ดอกประมาณนี้เลยนะคะ ล้อมีรอยขอบตามการใช้งานนะคะ ล้อมีรอยขอบตามการใช้งานนะคะ สภาพล้อเดิมๆไม่ซ่อม ชุดนี้ราคาเพียง 6,900 บาท 6,900 บาทค่ะ ก็ได้ล้อซิ่งไปใช้กันเลย ใครจะชอบแนวไหนมีหมดนะคะ วันนี้มี CE 28 มีเวล มี E-Band เดี๋ยวมาดู CE 28 กันบ้างดีกว่าค่ะ ชุดนี้เป็น CE 28 CE 28 ใส่รถ6รูนะคะ ใส่รถ6รู ตัวนี้เป็นยาง 235 4 58 ยางหลัง 265 40 18 ยางปี ชุดนี้ยางปี 18 นะคะ เป็นล้อ CE 28 ยางปี 18 ใส่รถตัวเตี้ยโหลดกำลังสวย แก้มยางไม่หนามาก และก็ไม่บางมากนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 1,900 บาทค่ะ 1,900 บาทนะคะ CE 28 ล้อสวยๆไร้รอยเลยนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 1,900 บาท เดี๋ยวมาดูชุดต่อไป ชุดนี้ก็ CE 28 CE 28 แต่คนละสี ชุดนี้ CE 28 ยางซูแม็ก245 45 18 หลัง 275 40 18 ล้อ 9.5 10.5 นะคะ ชุดนี้ใส่รถ 6 รู โหลดเตี้ยกำลังสวยนะคะ แก้มไม่บางมากและก็ไม่หนามาก CE 28 ชุดนี้ก็ล้อไร้รอยเหมือนกันนะคะไร้เบียดนะคะ ยางดอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ แต่มีตกไหลหน่อยคู่หน้านะคะ มีตกไหลหน่อย ชุดนี้ยางปี 20 CE 28 ยางปี 20 สภาพแบบนี้เลย กิฟกิฟเลย ชุดนี้ราคาเพียง 10,900 บาท 10,900 บาทเท่านั้นค่ะ มาดู TE 37 กันบ้างดีกว่า ใครจะดู TE 37 ใส่รถยังไงก็ไม่เบื่อนะคะ TE 37 ใส่รถกระบะ 6 รู ใส่รถกระบะ 6 รูโหลดเตี้ยนะคะ ยางหน้า 235 45 18 ยางหลัง 265 40 18 แก้มไม่เตี้ยมาก ไม่หนามาก แล้วก็ไม่บางมากสำหรับรถโหลดเตี้ยนะคะ รถโหลดเตี้ยกำลังพอดีสวยนะคะ ดอกยางหนาๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ มาดูหน้าแม็กค่ะ นี่ มาดูหน้าแม็กนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 7,900 บาท ได้ยางชุด ปี 19 ยางชุดแบบนี้เลย ดอกหนาแบบนี้เลย ปี 19 แม็ก TE 37 ราคาเพียง 7,900 บาท 7,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปมาดูสายเวลกันบ้างดีกว่า นี่ สายเวลอันนี้มีทั้ง 5 รู 6 รูนะคะ สายเวลนะคะ นี่สายเวลเงาเงาวิบวิบแบบนี้เลยนะคะ ดูโดนแสงไฟสะท้อนเงาเงาแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูใส่รถ 6 รูค่ะ เวลใส่รถ 6 รูนะคะ มาพร้อมกับยาง 255 50 18 สำหรับรถกระบะตัวเตี้ย แบบไม่โหลดสำหรับรถกระบะตัวเตี้ยแบบไม่โหลด หรือรถตัวสูง รถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ รถตัวสูงโหลดทำแคระนะคะ ใส่ยางไซส์นี้กำลังพอดีนะคะ 255 50 18 นะคะ เวลชุดนี้นะคะ มีรอยบ้างนะคะ มีรอยบ้างเนาะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ชุดนี้นี่ดอกยางนะคะ ดอกยางประมาณนี้เลย ชุดนี้ยางปี 18 นะคะ ราคาเพียง 11,500 บาทเท่านั้นค่ะ เวล 6 รูราคาเพียง 11,500 บาทเท่านั้นค่ะ ชุดนี้นะคะ ต่อไปมาดูใส่รถกระบะ 5 รูกันบ้างดีกว่าค่ะ เวลใส่รถกระบะ 5 รูนะคะ 5 รู 114 นะคะ ใส่รถกระบะ 5 รู 114 นะคะ ชุดนี้ยาง 255 55 18 ใส่รถกระบะ 5 รูสำหรับรถไม่โหลด หรือ รถตัวใหม่วิโก้แค่โหลดหลังลงนิดนึงนะคะโหลดหลังลงพอดีสวยนะคะชุดนี้นะคะ รถ โหลดหลังสวยนะคะชุดนี้นะคะ ยางประมาณนี้เลยนะคะเป็นยางซูแม็ก255 58นะคะล้อกว้าง 9.5 10.5 นะคะ ยางปีอะไรเนาะ ยางปี 19 ค่ะชุดนี้ยางปี 19 นะคะเวลนะคะชุดนี้ล้อไม่มีรอยนะคะเงาเงาแบบนี้เลยไม่มีรอยนะคะชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 11,500 บาท 11,500 บาทเท่านั้นค่ะเวลใส่รถกระบะ5รูสำหรับรถไม่โหลด ต่อไปมาดูสำหรับรถโหลดกันบ้างดีกว่า อันนี้เวล5รูใส่รถกระบะ แบบโหลด ยางพอดีสวยเหมือนเดิมไม่เตี้ยมากไม่บางมากแล้วก็ไม่หนามากพอดีสวยนะคะโหลดพอดีสวยนะคะชุดนี้ ใส่รถกระบะ5รู114ยางหน้า245 45 18ยางหลัง275 40 18นะคะเงาเงาแบบนี้เลยชุดนี้ก็ไร้รอยนะคะไร้รอยนะคะไร้รอยเหมือนกันนะคะชุดนี้นะคะหน้าจะออฟตื้นหน่อยนะคะหลังจะออฟลึกนะคะชุดนี้นะคะดอกยางประมาณนี้เลยนะคะยางซูแม็กชุดนี้ยางซูแม็กปี 20 ด้วย ยางซูแม็ก ปี 20 ชุดนี้ราคาเพียง 11,500 บาท 11,500 บาทเท่านั้นค่ะยางปี 20 ล้อเวลเงาเงาเลย 11,500 บาทนะคะ ต่อไปมาสำหรับสายหุบ สายหุบจะวิ่งยังไงตำรวจก็ไม่จับ มาดูสายหุบ สีแบบนี้อยากจะบอกว่างาน BS สี งาน BS นะคะชุดนี้แม็กงานด้วย TE 375 รู E band E band กว้าง 8.5 กว้าง 8.5 พร้อมยางดีเซนติ ยางดีเซนติยางไทยด้วยยาง255 50 18จะบอกปียาง ยางปี 20 ดอกหนาๆแบบนี้เลยได้ยางดีเซนติ ปี 20 ชุดนี้ ราคาเพียง 10,900 บาท ยางปี 20 แม็กอีแบน 8.5 งาน BS ใส่รถกระบะไม่ล้นหรือใครจะใส่รถตู้ รถตู้นะคะใส่ได้นะคะรถตู้ใส่ได้นี่ Make in Thailand ปั๊ม Thailand 8.5 ปั๊ม Thailand นะคะชุดนี้ ยางสวยดอกหนาปี 20 ยางไทยด้วย 10,900 บาท ตอนแรกกะจะเปิดอยู่ที่ 10,500 แต่ชุดนี้เอาแค่ 10,900 บาท 10,900 บาทเท่านั้นค่ะชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะไม่ล้นใส่รถตู้ได้นะคะ แต่ว่าแจ้งก่อนนะคะ รถตู้ต้องเปลี่ยนยางนะคะ รถตู้เดี๋ยวเปลี่ยนเบอร์ยางให้นะคะ ยางเบอร์นี้ใส่ไม่ได้นะคะ รถตู้นะคะ รถกระบะใส่ไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ 10,900 บาทค่ะ ต่อไปมาดู RE ใส่รถกระบะ 5 รู ราคาหลักพัน RE โอ้โหแพงแน่ๆเลยอะไร RE เนี่ยหลักพัน ชุดนี้ RE 30 RE 30นะคะล้อกว้าง 9.5 10.5 ยางนิตโตปี 16 1 คู่ ปี 18 1 คู่นะคะ ยาง 255 50 คู่หน้า คู่หลัง 25555 นะ